วิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนทุกคนนะครับปักหมุด Google Map นะครับด้วยวิธีที่เรียกว่าการสมัคร Google My Business ในช่องของผมเนี่ยจะพูดเสมอนะครับว่าทุกธุรกิจเนี่ยถ้ามันจำเป็นจริงๆนะครับก็คือควรจะมีเว็บไซต์ เพื่อให้คนสามารถค้นหาเจอเว็บไซต์ของเราแล้วก็เข้าถึงธุรกิจเราได้ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทุกธุรกิจที่ควรจะลงทุนกับการสร้างเว็บไซต์ขนาดนั้น เพราะว่าบางทีจ้างทีนึงก็เสียไปเป็นหลักหลักหลายแสนถึงหลักล้านเลยก็มีเหมือนกัน ซึ่งเผื่อใครยังไม่คุ้นนะครับ Google My Business เนี่ยเวลาเราค้นหาใน Google นะครับบางทีมันก็จะขึ้นมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ใช่ครับเราสามารถสมัครแล้วก็สร้างสิ่งนี้สำหรับธุรกิจหรือว่าร้านค้าของเราได้ โดยเป้าหมายของ Google My Business นะครับก็คือมีหลายอย่างแหละหนึ่งก็คือสามารถทำให้ธุรกิจเราไปขึ้นใน Google Map ได้ไหมครับ บางคนก็จะเรียกสิ่งนี้ว่าการปักหมุด Google Map นะฮะ อย่างที่สองก็คือคนสามารถมาใส่รูปภาพใส่รีวิวให้กับเว็บไซต์เราได้ ก็เป็นการเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับธุรกิจของเราอีกทีนึง แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับก็คือธุรกิจเราพอไปอยู่บนเนี้ยคนก็จะสามารถค้นหาเจอนะครับ ก็ถือว่าเป็นการทำ Google seo ระดับหนึ่งนั่นแหละ แต่ว่าเป็นระดับที่แบบ basic ที่สุดแล้ว ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเสนอวิธีสมัครผ่านทางเว็บไซต์ Google My Business นะครับ จะทำในมือถือก็ได้นะครับ ผ่านแบบพวก Google Chrome Safari นะครับ หรือว่าจะสมัครผ่านพวกคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปโน้ตบุ๊กก็ได้ครับ วิธีนะครับก็คือพิมพ์คำว่า Google My Business ครับลงไปใน Google นะครับผมผมจะมีลิงก์ตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็จะมีลิงก์อยู่ใต้รายละเอียดวิดีโอด้วยนะครับ สามารถไปกดตามได้เลยนะฮะ หลังจากนั้นก็เลือกเป็นตัวของ Google Business Profile นะครับ มันก็จะเด้งหน้าต่างขึ้นมานะครับ แล้วก็สามารถกดปุ่มจัดการเลย ทีนี้มันจะเป็นหน้าว่าเราต้องใส่ชื่อธุรกิจของเรานะครับ ซึ่งชื่อเนี่ยมันจะต้องไม่ซ้ำกับธุรกิจคนอื่น หากมีชื่อซ้ำนะครับ ก็ต้องใส่ชื่ออื่นเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับ ให้มันมีความเป็นเอกลักษณ์มากขึ้นนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ร้านค้าที่เป็นแฟรนไชส์เนี่ย มันก็จะมีแบบชื่อร้านชาไข่มุก แล้วก็ชื่อสาขา หรือว่าชื่อร้านชาไข่มุก แล้วก็ชื่อพื้นที่นั้นๆนะครับ เพื่อให้มันมีความแตกต่างและไม่ซ้ำกับร้านอื่นๆ ตรงชื่อธุรกิจเนี่ยผมก็ต้องเน้นหน่อยว่าถ้าอยากจะให้คนค้นหาเจอจริงๆอ่ะ บางทีใส่แค่ชื่อธุรกิจของเราอะครับ เช่นแบบร้านคุณบ๊อบบี้อะไรเงี้ยนะฮะ อาจจะไม่พอนะครับ มันควรจะเป็นแบบร้านคุณบ๊อบบี้ขายอุปกรณ์เหล็กแถวลาดพร้าวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อให้มันสามารถจัดอันดับได้ทั้งว่าคำว่าร้านคุณบ๊อบบี้ที่เผื่อมีคนรู้จักร้านเราแล้วค้นหาร้านเรานะครับ แล้วก็คำว่าการขายอุปกรณ์เหล็กต่างๆนะครับ อันนี้ก็สำคัญมากๆนะครับ แล้วก็แถวลาดพร้าวเนี่ยก็เพื่อให้คนสามารถเจาะจงได้นะครับ ว่าเป็นพื้นที่แบบไหนนะฮะ หลังจากนั้นก็จะเป็นหมวดหมู่ธุรกิจนะครับ ตรงนี้สามารถกลับมาเลือกใหม่ได้ด้วยนะ แต่ว่าตอนเบื้องต้นเนี่ยก็เลือกให้ตรงกับหมวดหมู่ธุรกิจของเราไปก่อนเลยจะดีกว่านะฮะ พอใส่ข้อมูลเสร็จแล้วก็ไปหัวข้อถัดไปได้เลยสำหรับคนที่ยังเข้าหน้านี้ไม่ได้นะครับ เราต้องไปสมัคร Gmail หรือว่า Google Account ของเราเองก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะใช้เชื่อมกันนะครับ Google จะได้รู้ว่าใครกันนะ บัญชีของใครที่เป็นคนยื่นข้อมูลเนี้ยให้กับ Google นะครับ ก็ไปสมัครก่อน แต่ว่าในสมัยเนี้ยผมคิดว่าทุกคนมี Gmail ของตัวเองหมดแล้วแหละ หน้าต่อไปก็จะเป็นหน้าคำถามนะครับ ว่าต้องการให้ลูกค้าหรือว่าคนอื่นๆเนี่ยไปเยี่ยมชมสถานที่ไหม คำถามนี้มีไว้เพื่อแสดงหน้าร้านของเรานะครับใน Google Map นะฮะ ก็คือถ้าเราใส่ตรงนี้เนี่ยมันก็จะไปถูกการปักหมุดโดยอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วมันก็จะทำให้เราจัดอันดับในคำค้นหาอื่นได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ตอบว่า yes นะครับ หรือว่าใช่นะครับ แล้วก็ตรงไปหัวข้อต่อไปได้เลย ถัดมาอีกเนี่ยก็จะเป็นการใส่ที่อยู่ของร้านหรือว่าธุรกิจเรานะครับ ที่ต้องการทำการปักหมุดนะฮะ เราก็ใส่ข้อมูลของสถานที่ของเรานะครับ หรือว่าร้านของเราไปนะครับ ว่าอยู่ที่ไหน ถ้าอยู่ในอาคารหรือว่าตึกต่างๆเนี่ยก็สามารถกดเพิ่มบรรทัดนะครับ แล้วก็ใส่ข้อมูลเพิ่มได้นะครับ เสร็จแล้วก็กดถัดไปเลย หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีคำถามนะครับว่าเนี่ยใช่ธุรกิจของเราหรือเปล่านะครับ คือมันอาจจะแนะนำให้เราฟังไงครับว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะมีข้อมูลเนี้ยอยู่ในระบบแล้วก็ได้นะครับ เผื่อเราไม่รู้ว่ามันมีคนอื่นในบริษัทเราอะที่ยื่นข้อมูลนี้ไปแล้วนะฮะ คือบางทีในระบบ Google ก็อาจจะมีชื่อที่คล้ายกันหรือว่าซ้ำกันบ้างก็ได้นะครับ ถ้าเรามั่นใจว่าที่ Google เขาหยิบมาถามเราเนี่ยมันไม่ใช่ธุรกิจของเรานะครับ เราก็กดติ๊กไปนะครับว่ามันไม่ใช่แล้วก็กดต่อไปได้เลยนะฮะ อันนี้บางคนถ้าเป็นชื่อธุรกิจที่มันแปลกจริงๆนะครับ ไม่ซ้ำกับคนอื่นนะครับ ก็อาจจะไม่ขึ้นก็ได้นะครับ ผมแค่บอกในกรณีที่ว่าถ้าเกิดมันขึ้นเนี่ยแล้วเราคิดว่ามันไม่ใช่เนี่ยก็กดต่อไปได้เลย ถัดมาเนี่ยก็จะถามว่ามีบริการจัดส่งหรือว่า Delivery หรือเปล่า ถ้าธุรกิจของเราเป็นบริการเกี่ยวกับของกิน หรือว่าแบบส่งสินค้าอะไรพวกนี้นะฮะ หรือว่าเรารู้อยู่แล้วว่าสินค้าเราสามารถ Delivery ได้นะครับ ก็กดว่าใช่นะครับ หรือว่า yes ไปเลยนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันก็จะทำให้สินค้าหรือว่าธุรกิจเราเนี่ยถูกจำกัดการค้นหานะครับ อยู่แค่ประมาณแบบ แปดสิบ กิโลเมตรนะฮะ แต่ว่าถ้าไม่ใช่นะครับ ก็กด no แทนได้เลยครับ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นการให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ลิงก์ ยู อาร์ แอล นะครับ เผื่อเรามีเว็บไซต์ บางคนก็ใส่เป็น ไลน์ โอ เอ ของตัวเองก็ได้ หรือว่าใส่เป็น Instagram ในส่วนนี้ก็ได้นะฮะ ในส่วนนี้ผมแนะนำว่ายิ่งมีข้อมูลเยอะแค่ไหนก็ยิ่งใส่ให้หมดไปเลยนะครับ ยิ่งดีนะฮะ เพื่อความสะดวกของลูกค้าในการติดต่อ แล้วก็สามารถแบบเผื่อมีเว็บไซต์เนี่ยก็จะได้ดันคนเข้าเว็บไซต์ไปด้วย ถ้าเราไม่มั่นใจว่าเราขาดข้อมูลตรงไหนเนี่ยก็กดข้ามไปก่อนก็ได้ แต่ว่าในอนาคตพอเรารู้แล้วเนี่ยก็กลับมาเติมข้อมูลตรงนี้ให้มันครบนะฮะ จากนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการยืนยันตัวตนบน Google My Business นะครับ ในส่วนของการยืนยันตัวตนเนี่ยก่อนนะครับ จะเป็นเรื่องของว่าแบบเขาจะส่งพินมาแล้วเราค่อยใส่พินเข้าไปนะครับ ถึงจะยืนยันได้ นี้เนี่ยมันจะเป็นการถ่ายวิดีโอนะครับ สามสิบห้า วินาทีนะฮะ ก็คือออกไปหน้าอาคารหรือหน้าร้านนะฮะ แล้วก็ถ่ายคลิปหน้าร้านเรานะครับ แล้วก็อัปโหลดเพื่อยืนยันตัวตน เมื่อถ่ายวิดีโอเสร็จแล้วเนี่ย แล้วก็อัปโหลดวิดีโอเสร็จแล้วนะฮะ ระบบของ Google เนี่ยก็จะใช้เวลาตรวจสอบนะครับ เขาบอกว่าไม่เกิน ห้า วัน แต่ว่าจากประสบการณ์ผมก็เคยเจอบางช่วงที่มันเป็นวันหยุดยาวนะครับ ก็เกิน ห้า วันได้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าทำเนี่ยก็กะเผื่อไว้หน่อยแล้วกันว่ามันไม่ใช่แบบสงกรานต์หรือว่าปีใหม่อะไรแบบนี้นะครับ กดถัดไปอีกครั้งนะครับ ภาพหน้าจอเราก็จะเปลี่ยนไปแล้ว กลายเป็นหน้าจอให้ใส่พวกรูปภาพ อัปเดตข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมนะครับ ธุรกิจส่วนมากก็จะอัพรูปภาพของแบบหน้าร้านตัวเอง รถขนส่ง สินค้าตัวเอง หรือว่าถ้าเป็นร้านอาหารเนี่ยบางทีเขาก็จะอัพเมนูอาหารเข้าไปเลยนะฮะ เพียงแค่นี้เนี่ยก็สามารถเปิดหน้าร้านออนไลน์ได้นะครับ เมื่อลูกค้าหาเจอเนี่ยทุกอย่างก็จะอยู่แค่ปลายนิ้วของลูกค้าแล้วครับ และธุรกิจของเราเนี่ยก็จะเข้าถึงลูกค้าได้เร็วกว่าธุรกิจอื่นๆอย่างแน่นอน ทีนี้เมื่อกี้มันเพียงพอแล้วสำหรับการทำ Google My Business ครับ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นรายละเอียดส่วนลึกนิดนึงนะครับ เผื่อใครอยากจะใส่ให้ข้อมูลมันครบมากกว่าเดิมนะ หน้านี้นะครับเป็นหน้าสำคัญสำหรับร้านค้าหรือว่าธุรกิจเราเลยนะฮะ มาเริ่มจากชื่อของร้านค้าแล้วนะครับ ถัดมาอีกนะครับก็จะเป็นส่วนของเรื่องการเปิดปิดร้านนะฮะ อันนี้ก็ลงตามที่เราเปิดบริการจริงๆเนาะ เพราะว่า Google จะมีบอกคนที่ค้นหานะครับว่าร้านเราเปิดอยู่ถึงเมื่อไหร่และปิดถึงเมื่อไหร่นะครับ อันนี้ใครที่ค้นหาพวกร้านอาหารบ่อยๆเนี่ยก็คงเคยเห็นกันมาบ้างนะครับว่าเอ้ยสี่ทุ่มร้านปิดแล้วงั้นก็ไม่ไปดีกว่า ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นการอธิบายถึงธุรกิจหรือว่าร้านค้าของเรานะครับ ว่าเป็นแบบไหนเป็นบริการอะไรหรือเปล่า เพื่อที่คนเข้ามาเนี่ยแล้วค้นหาใน Google เนี่ยเขาจะได้รู้ว่าร้านค้าเราคือทำอะไรไงฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดปลีกย่อยนะครับ เช่นแบบนั่งรับแบบคนที่ทานในร้านหรือเปล่า หรือว่าสั่งกลับบ้านได้อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ละธุรกิจก็จะมีหัวข้อไม่เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าส่วนมากที่ปักหมุดอะไรแบบนี้ก็จะเป็นพวกร้านค้าร้านอาหารต่างๆนั่นแหละ หากต้องมาแก้ไขภายหลังก็สามารถเข้ามาทำได้นะครับ ลองไปกดเล่นดูก่อนได้เลย ถัดมาก็จะเป็นส่วนของรีวิวนะครับ เมื่อเราเปิดธุรกิจระดับหนึ่งเนี่ย ลูกค้าแล้วก็คนที่เข้ามาธุรกิจเราก็จะสามารถกดรีวิวได้นะฮะ ส่วนต่อมาจริงๆแล้วมันจะเป็นส่วนของการเข้าชมการค้นหาแล้วก็ข้อมูลส่วนนี้มันจะค่อนข้างละเอียดนะครับ แต่ว่าผมก็ชอบไงครับ ผมเป็นคนชอบดูข้อมูล มันก็จะดูได้นะครับว่ามีคนค้นหาเท่าไหร่ มีคนกดคลิกมาหรือเปล่านะฮะ การแสดงข้อมูลเป็นยังไงบ้าง อันนี้ถ้าใครอยากจะทำ seo จริงจัง เช่นแบบปรับชื่อธุรกิจแล้ว มีปุ่มโทรศัพท์แล้ว มีคนใช้งานจริงหรือเปล่านะครับ ก็สามารถมาวัดตรงนี้ได้ด้วยนะฮะ ส่วนถัดมาจะมีหัวข้อว่า แอดหรือว่าโฆษณาของ Google ผมยังมองว่ามันไม่ได้แพงมากนะ แต่ว่าขึ้นอยู่กับชนิดธุรกิจของเราด้วยนะฮะ พวกความสวยความงามอย่างเงี้ยก็ต้องเตรียม budget ไว้เยอะหน่อย สำหรับธุรกิจส่วนมากที่เราคิดว่าเราสามารถเข้าถึงลูกค้ากลุ่มที่มันแบบอยู่ในพื้นที่รอบข้างได้อะก็ลองใช้ดูก็ได้นะครับ ผมคิดว่าถ้าเราลงแบบเดือนละแบบไม่กี่พันบาทเพื่อทดสอบดูก่อนว่าคนเข้ามาแล้วเขาซื้อของเราจริงหรือเปล่า มันก็วัดผลได้ง่ายนะครับ ผมไม่แนะนำให้ลงทีเดียวเยอะๆนะครับ แนะนำว่าลงทีละน้อยๆก่อนแล้วค่อยวัดผลไปเรื่อยๆ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับ budget โฆษณาแต่ละคนด้วยนะครับ บางธุรกิจที่ผมรู้จักก็ไม่ทำอะไรเลยนะครับ ทำแต่ seo ก็ดึงคนเข้ามาหน้าร้านได้แล้ว ถัดมาก็จะเป็นส่วนของการจองนะครับ เราก็สามารถใส่เว็บไซต์สำหรับการจองสินค้าเข้าไปได้ พวกแบบร้านอาหารหรือว่าพวกโรงแรมต่างๆเนี่ยก็จะใช้ฟีเจอร์นี้กัน หรือว่าสั่งซื้อออนไลน์เนี่ยเราก็ใส่หน้าทำการสั่งซื้อสินค้านะครับ เพื่อให้ลูกค้าสะดวกในการสั่งซื้อสินค้าของเรา ถัดมาก็จะเป็นส่วนของถามคำถามแล้วก็เราก็สามารถเข้าไปตอบได้ด้วยนะฮะ ส่วนถัดมาก็จะเป็นหัวข้อที่เรียกว่าโพสต์นะ ก็คือเราสามารถโพสต์ลงในหัวข้อข้อมูลธุรกิจได้ ตรงนี้อย่าเพิ่งทำอะไรนะครับ คือถ้าโพสต์แล้วเนี่ยมันจะไปสองที่นะครับ คือ Map กับเว็บไซต์ของคุณนะฮะ ก็ควรเช็คให้มั่นใจก่อนนะครับ แล้วค่อยลงดีกว่า แท็บโพสต์ก็จะเป็นเรื่องของโพสต์แบบอารมณ์เหมือน Facebook ที่ก็จะสามารถโพสต์เป็นรูปภาพและวิดีโอได้เหมือนกัน ส่วนมากก็คือข้อความที่เราคิดว่าแบบเราไม่ต้องการให้มันอยู่ตลอดไป เพราะว่ายิ่งเราโพสต์ไปเรื่อยๆ เหมือน Facebook ครับ มันก็จะถูกข้อความใหม่ๆ กลบไปเรื่อยๆนะฮะ ก็เหมาะสำหรับการประกาศอะไรใหม่ๆ เช่นแบบโปรโมชั่นช่วงสงกรานต์ โปรโมชั่น ห้าห้าเจ็ดเจ็ด อะไรประมาณนี้เนาะ เพียงแค่นี้เนี่ยก็สามารถเปิดหน้าร้านออนไลน์ได้นะครับ เมื่อลูกค้าหาเจอเนี่ยทุกอย่างก็จะอยู่แค่ปลายนิ้วของลูกค้าแล้วครับ และธุรกิจของเราเนี่ยก็จะเข้าถึงลูกค้าได้เร็วกว่าธุรกิจอื่นๆอย่างแน่นอน โอเคครับวิดีโอนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้แล้วก็สามารถเอาไปใช้ได้จริงนะครับ อย่าลืมนะครับพวกลิงก์ทุกอย่างเนี่ยก็จะมีอยู่ในตรงรายละเอียดวิดีโอนะครับ สามารถไปกดศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะแถมคู่มือการทำ Google My Business ครับของทาง Google ไว้ให้ทุกคนอ่านด้วยนะครับ ก็อย่าลืมไปกดอ่านแล้วก็ศึกษาดูได้นะฮะ วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากนะครับ ถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับช่อง thaiwinner ของผม เพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่พลาดนะครับความรู้เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจแล้วก็การตลาดออนไลน์นะครับ วันนี้ขอพูดแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ